สวัสดีครับผมวินไทยเอเวอเรสต์นะครับวันนี้มาติดตามผลการรักษาต้นยางไตนึ่งสวนพ่อเกียรตินะครับเนาะ อยู่ที่บ้านดอนศิลา อำเภอ เวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับเนาะครับนี่เป็นรอบที่3นะครับเนาะที่เข้ามารักษา ครับ อันนี้ต้นตายนึ่งนะครับหมายไว้เรียบร้อยแดงๆครับ ออกแล้ว
มาเลยแล้วเรียบร้อย
ไหลเรียบร้อย
ฮะ
ให้เรียกเลยนะ
นี่ไหลแล้วจาก ตายนึ่งแต่ก็มีน้ำยางออกแต่ว่า เริ่มจะเป็นตายนึ่งแต่ก็กลับขึ้นมาแล้วนะครับเนาะไหลดีครับ
ดีกว่าดีเก่าละเหมือนมันขาด
ไหลดีก็เก่าแหมครับต้นนี้นี่เดี๋ยว มันออกดีละ
จากออกเลย
คือเปิ่นกรีดได้เลยต้นนี้ครับ กรีดได้เลยครับ
มีสองต้นที่ว่ากินได้เลยท่าน
ครับ ครับเดี๋ยวขึ้นไปพอแหมต้นนะครับเนาะ
ไอ้นักๆนั่นค่ะ
พ่นแล้วเนาะ
ดูกันไหลครับ
ฮะ
ครับ
นี่ครับผมพ่นไว้แล้วเนาะ
ครับโอ้โหนะครับ
อันนี้ผมพ่นแล้วนะกินได้ตามปกติแล้วนะครับ
ครับ ครับอันนี้คือต้นสายนึ่งที่หายแล้วครับเนาะครับเดี๋ยวขึ้นไปพอเห็นต้นนะครับเนาะ นี่ก็ต้นสายนึ่งเหมือนกันหมายไว้เหมือนกันสีแดงนี่ครับ ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ต้นนี้ก็ออกแล้วเหมือนกัน
ออกแต่
ครับเริ่มซึมแต่ก็จะรักษาไปแหม
แต่หนแล้วตึงนี้เนาะ
ครับ
แต่หนนี่ผ่านมาละ
มาละ
ผ่านมานี่
อันนี้หมายอันนี้ที่หมายว่ารอบที่2นะครับเนาะ
หนแล้วมันตึงนี้เนาะ
โซนนี้บออก แม่นก็พอ
เออแม่น
โซนนี้บออก
ตัดกลางแต่มันตัดหัวนี้ไป
ออกตึกละอี
เออมันออกตึงนี้บ่กลาง
ครับออกที่นี่รอบเดียวมันมาเพ่ละ
แต่มันออกแต่มาเพ่
ครับมันก็เริ่มมากำนอยกำนอยนะครับเนาะครับตัวนี้เดี๋ยวจะรักษาไปแหม
แต่ตัวนี้พ่นอยู่เนาะ
ครับ
พอมาเต้ตัวนี้
ครับตัวนี้จะรักษาไปแหมนะครับเนาะครับแต่ก็เริ่มดีขึ้นละครับหน้านิ่มก็พอ หน้านิ่มขึ้นเนาะครับแต่ก็เริ่มออกละ
กินนี่วะ
ครับ ต้นนี้บ่
นี่ใจ
ต้นนิ่มใจ
นี่ลองให้หมอกพร้อมได้ว่ามัน
อันนี้เป็นต้นปกติที่ใจปุ๋ยน้ำไปแล้วนะครับเนาะนี่ พ่นขึ้นแถวหนึ่ง
มาที่พ่นกะ
ครับต้นที่แถวหนึ่งแน่ออกดีแล้วครับ เริ่มออกละ